ครับ โดยอาศัยพลังพีระมิด ประกอบกับจิตใจของเรา นะประกอบกับ คนที่เต็มไปด้วยความรักความเมตตา นะครับเพราะคนที่มีความรักความเมตตานั่นแหละคือผู้ที่ช่วยให้จิตใจของคนอื่นที่อยู่รอบๆสงบนิ่ง นะฮะแล้วก็ทำให้กรรมของเขาเนี่ยลดลงไปอย่างรวดเร็ว นะครับ
มาแอบดูก่อนครั้งหนึ่งมาบ้านสวนพีระมิดด้วยความไม่
ไม่เชื่อ
และไม่
ไม่ศรัทธา
แล้วก็คิดในใจว่า ยายอาจารย์อุบลเนี่ย มันทำไม
โอ้โหจิตวิทยาสูงหลอกใช้คนค่ะถ้าทำอะไรโดยที่ไม่ต้องจ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ก็มาคุยกันคำสองคำหายไหม หาย เป็นไปได้ไหมล่ะเราไปลงที่ชาขาแล้วไปทุกโรงพยาบาลเลยไปโรงพยาบาลดังๆทั้งนั้นเลยนะพญาไทประสาทพญาไท
อ่า
รามา
อ่า
ก็ไม่เห็นหายอาจารย์พูดสองสามคำหายเป็นไปได้ไหมล่ะ
ไล่พวกที่มาเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะ
หน้ามาแล้วมั้งจ้าเฮ้อะไรมันจะหายกูไม่เชื่อว่ะเงี้ย
พูดกับใครเนี่ยพูดกับใคร
หน้ามาทั้งนั้นเนี่ย พูดเวลากลับไปก็พูดในรถกับไอ้ดา
อ่า แล้วคุณดาว่าไงอ่ะ
มันก็นิ่ง มันไม่ตอบ
มานี่มานี่คุณดามานี่ทำไมไม่ตอบ ที่จริงเราก็คิดอย่างป้าเพลินเหมือนกันใช่เปล่า คุณดารุณี
ค่ะ
นามสกุลอะไรจ๊ะ
เกศสินค่ะ
คนนี้แหละเป็นคนจัดหัวเลย ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ทำงานอะไรจ๊ะ
ก็ธุรกิจรับเหมาอะค่ะ
ประมูลงานสร้างถนนอาคาร
ทำทุกอย่างที่ทุจริต
ขุดลอก ทำทุกอย่างที่ทุจริตแล้วรวยไหมลูก
ไม่รวยมีแต่หนี้
เออโอ้เป็นธรรมทาน
อาจารย์ถ้าไปประมูลที่ไหนนะถ้าหากไปเจอราชการที่ตรงไม่ยอมไม่หัวกันเนี่ย
อ่า โกรธมาก
มึงบอกกูมาสักที่หรือที่ไหนมันไม่กินหัวกันนะไม่หัวกันนะ ไม่มีใช่ไหมคุณอำนะ
จ้า ทีนี้คุณดาพอป้าเพลินพูดกับคุณดาว่าเนี่ย พวกเนี้ยหน้าม้าทั้งนั้นเลยแล้วทำไมตอนนั้นเงียบคิดยังไง
ก็คิดว่ะ
สงสัยจะจริงใช่ไหม
เออก็มองดูแล้วมันจะหายยังไงวะ
พูดไป
ก็นึกในใจแต่ไม่ได้พูดตอบอะไรแต่ก็เห็นด้วยอะแบบเออว่ะก็พูดก็ไม่เห็นทำอะไรเลย
เออ
แค่อะไรนิดๆหน่อยๆพอเราถามคนนั้นเออเขาก็ตอบหายจริงเปล่าวะ
โทรมาหาหนูที่บ้านเลยนะบอกเอ้ยวีเขาแค่แตะแตะเตอะอะไรเงี้ยแล้วหายได้ยังไงมันจริงหรือเปล่าบอกก็ไม่รู้เจดาก็พิจารณาเอาเองเพราะว่าหนูไม่ออกความคิดเห็นหรอกให้ดูเอาเอง
แล้วเริ่มแรกมาครั้งที่สองก็เที่ยวเดินละสำรวจ ถามคนนั้นคนนี้ว่า
อืม อืม
โอเคคุณหายไหมคุณเป็นอะไรมาคนนั้น
อืม อืมอืมอืม
แล้วเขาก็บอกเขาดีขึ้นแล้วก็เอาหลักฐานอะไรต่ออะไรที่เขาหายเขาดีกันนั่นแหละบอกเรา
อืม อืม อืม
อะเขาว่าดีเราก็ลองเชื่อว่าดีกันแล้วกันเลยก็เริ่มเชื่อมั่นเลยอย่างเงี้ย
อืม
เปล่าอาจารย์เพราะหนทางสุดท้ายแล้วที่ตัดสินใจมาเนี่ย
ไม่มีที่ไป
ทำไมล่ะ
ไม่มีที่ไปแล้วอะ
แล้ว
โรงพยาบาลก็ไปหมดแล้ว
จริงไม่จริงไม่จริงอะไรก็มาละเอาละเอาละ
นี่เริ่มแรกก็เคยบอกอีดามึงพากูไปทีเถอะวะมึงนึกว่าสงสารกูเหอะ กูอยากจะไปลองดูมั่งอะไรอย่างเงี้ย
งมงายก็งมงายแล้ววะ
อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเป็นคนหัวดื้อหัวรั้นโอ้ยไม่เคยเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้
อ่า
ชวนไปทำบุญทำทานก็กูไม่ไปหรอกพระ
หลันจริงๆ ไม่
ก็คนดีๆนี่นะห่มผ้าเหลือง
อ่า
กูเห็นทำอะไรต่ออะไรออกโทรทัศน์อยู่เรื่อยอะไรอย่างเงี้ยกูไปเถอะอะไรเงี้ย
อ่า แล้วที นี้มาวันแรกอ่ะก็ได้ยินข่าวแว่วๆว่าแอบซื้อเสื้อไปนี่
ก็แต่แบบว่าแอบฟังกันเนาะแล้วเสร็จแล้วเขาบอกว่า
แต่ฟังจะซื้อเสื้อไป
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่า มีเสื้อติดตัวแล้วจะแบบมีพลังอาจารย์อุบลตามไปเนาะเราก็หวังกันลึกๆนะเผื่อจะดี
นี่แอบงมงายลึก
ไม่เชื่อแต่ก็แบบฟังนั่งฟังไปเรื่อยๆเอ๊ะ
เอ๊ะไม่ได้อะไรก็เราก็ไม่ขาดทุนแล้วก็ไปใส่นอนก็ได้นี่
แล้วถ้าเกิดใครไม่ใส่เราบอกว่าไม่ได้นะไม่ใส่เดี๋ยวสื่อไม่ถึง
ๆเอาเสื้อมันแพงนะ เสื้อมันแพงนะ
โอ้ซื้อแบรนด์เนมแพงกว่านี้อาจารย์ ไม่งั้นไม่จนอยู่งี้หรอก
ชอบของแบรนด์เนม
โหนี่ไปซอยผมห้างดีโอสยามนะคะบ้านนอกไม่ซอยค่ะขอบอก
โอ้โห รสนิยมสูง
ขับรถเข้ากรุงเทพ
รายได้ก็ต่ำ
ไปโรงพยาบาลยันฮีเนี่ยไปทำหน้าไอออนโตอะไรต่ออะไรสารพัด
เป็นแสนนะตรงเนี้ยอาจารย์เนี่ย
เป็นแสนก็เลยแสนสาหัส
ไป นั่นแหละไปอะไร โรงพยาบาลยันฮีอ่ะ
ค่ะ
ออนโตโฟโนอะไร โอ้โห แต่หมอรอด้วย
หายไม่หายไม่เป็นไรขอมาเจอหน้าหมออะไรเงี้ย
โอ้โหหมอ
ให้หมอลูบๆคำๆ
เขาทาหน้าให้ด้วยอ่ะหมอหล่อจริง
แล้วหมดไปเท่าไหร่ล่ะจ๊ะ
โอ้โห สู้ตายหมดเท่าไหร่ก็ยอม
หมดเท่าไหร่ล่ะ
หลักแสน
โอ้โห
อาจารย์มีอีกติดนักร้อง
อืม ติดแล้วร้องรอ
มีนักร้องที่ไหนไปดูที่นั่น
แล้วมันจะไม่จนได้ไง
กะตี 3ตี 4รักเขาให้เงินเขาทำกับข้าวให้เขาอะไรสารพัดแหละ
โอ้โห อืม
เป็นไง
คราวนี้ คราวนี้
เดี๋ยวก่อนจะเล่าเรื่องไปติดนักร้อง เอาเรื่องบ้านสวนพีระมิดก่อน แอบซื้อเสื้อไปทำไม
ก็ ถ้าไม่หายก็ไม่เป็นไรเราก็ใจใส่อยู่บ้าน
แล้วคิดอะไรลึกๆ
หวังอะไร
เพื่อจะหาย
อะไรหาย
โรคภัยไข้เจ็บ
แล้วตกลงซื้อไปแล้วใส่เลยป่ะ
ใส่
ใส่แล้วเป็นยังไง
ก็อยากมา ก็มาอีกหนึ่งครั้ง
แล้วอะไรเป็นยังไงอีก
แล้วคุณดาล่ะใส่เสื้อแล้วเป็นยังไง
โอ้ยก็พอซื้อไปก็เชื่อแล้วแหละก็ใส่อ่ะก็แอบลึกๆว่าน่าจะดีน่าจะดี
ถึงวันนี้ไม่ดีก็วันหน้าก็คงดีเอง
ทุกวันนี้ ทุกวันนี้นั่งสมาธิอะไรต้องนึกถึงอาจารย์อุบลอาจารย์อุบลทั้งวันแล้วเพลินบอกว่าอีดาเขาช่วยมึงบ้านเดียวอ่ะเขาไปไหนไม่ได้แล้วเขาเหนื่อย
บ้านเขาปัญหาเยอะไง
มึงได้เรียกเขาทั้งวันเลย
บอก
ไม่น่าล่ะไม่ได้นอนเลย
เอาอีดากูไม่ได้แล้ว
แล้วเขาก็บอกว่ากูไม่น่าล่ะกูถึงไม่หายช้า
ไม่ไปบ้านใครบ้านดาบ้านเดียว
เรียกอยู่เรื่อย เรียกทั้งวัน
อ้าวแล้วเป็นไงล่ะเรียกแล้วเป็นไง
แต่เขาดีนะ
ก็จริงๆมันก็เรื่องดีๆเกิด
ดียังไง
เนี่ยเขาดี
ขึ้นในชีวิตเยอะนะคะพูดถึงตั้งแต่มาที่นี่ แม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีอะค่ะอย่างสามีเอ่ยลูกเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่า กลับบ้านเร็วขึ้นพูดจาด้วยกันปกติจะต่างคนต่างไม่พูดอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ลูกเขาก็
เดี๋ยวขัดจังหวะหน่อยนะ
อืม
เคยดูรายการไอ้จานดาวเทียมจานดำอะไรนะ ป้าเพอก็บอกโอ้โหก่อนจะเข้ากล้องเข้าฉากเห็นจะเตรียมกันที่ผ่าไว้ว่าแบบนั้นอย่างนี้ มึงต้องพูดอย่างนี้นะมึงอย่างนี้นะมันคงจะโอ้โหสคริปต์คงจะเป็น
อ่า อ่า อ่า
เป็นคนเนี้ย
คิดว่าตัวเองฉลาดอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหกูเป็นคน
อ่า
ที่ไหน
ฉลาดกูไม่เสียรู้ใครอะไรประมาณนั้นน่ะ
ที่ไหนได้
อ่า
ที่ไหนได้ โง่ด้วย
อ่ะดาราต่อ
เอาแล้วต่อ
อ่า
ต่อ
ค่ะแล้วทีนี้สามีก็กลับบ้านเร็วซื้ออาหารที่เราชอบมาให้โดยที่ไม่ได้ทำอย่างเงี้ยมานานแล้วลูกชายก็มาพูดมาคุยด้วยแล้วเราก็ชวนนั่งสมาธิก็นั่งนะทีแรกเราใช้เทคนิคจ้าง100ให้นั่ง10 นาทีเขาบอกโอ้สบายมาก10 นาทีได้ตั้ง100
จ้างอาจารย์บ้างดิ
ครั้งแรกพอครั้งต่อไปเราก็ให้นั่ง
สโลบายเขาไง
เราก็ให้นั่งโดยที่ไม่ได้จ้าง
ผัวมันก็ไม่ดีลูกมันก็ไม่ดี
ก็ เรื่องการงานการ
อ่า
แต่ดีหมดแล้วอ่ะ
เงินก็ดีขึ้นค่ะพูดถึง
ดีหมดแล้วแล้วมีผัวเปล่าล่ะ
ผัวตายแล้ว
จะไปเอาอะไรล่ะ
ก็ลูกก็ยังดื้ออยู่ไงเนี่ยเมื่อวานเนี่ยว่าที่ลูกสะใภ้มันถามว่าแม่ไปไหนอ่ะเห็นหอบที่นอน
อ่า อ่า
เราก็ลืมตอบยังไม่ได้ตอบป้านี้ยังไม่โทรมาตะแก๊กว่าแม่ไปไหน
พอน้องเพลินมาครั้งที่สองเนี่ย นะคะ น้องเพลินมาถึงน้องเพลินทำอะไรบ้าง
ขุดตอค่ะ
อ้าวไปขุดทำไมอ่ะ
เขาขุดกันเขาบอกว่าขุดแล้วหนี้สินจะหมด
ใครเขาบอก
คนที่ขุดนั่นแหละ
แต่ขุดตอนนี้เขาจะขึ้นแล้วนะ
อ๋อ
ขุดตอนที่
เขาเหลืออีกนิดเดียวไงเดี๋ยวพอจะยกออกเดี๋ยวขุดเองยกขึ้นเลย
เขายก นอกจากขุดตอทำอะไรอีก
ถากหญ้า
ถากหญ้า
ล้างห้องน้ำ
จ้ะ
ไปทำมา3 อย่างรู้สึกไหมว่าตัวเองเนี่ยโง่
ไม่โง่เฉยๆ
เฉย
แล้วมีอะไรดีขึ้นไหม
ดีค่ะดีค่ะ
ๆอะไรดี
ดีทุกอย่างเลย
เอายกตัวอย่างมามือเป็น
มือกับเท้าปกติเหยียบไม่ได้พื้น
แล้วเป็นไง
มันเจ็บ
อ่า
ก็ได้เหยียบได้ไม่เจ็บ
ตอนที่ไปถางหญ้าน่ะ มือดีเลยเหรอ
มือดีพอถางยาเสร็จเอ๊ะกูออกกำลังกายหรือเปล่าวะอยู่บ้านไม่ทำอะไรขี้เกียจ
โอ้
ไอ้หายเพราะอะไรอะไรก็นึกนะ
อ่าอ่า
หายเพราะอะไรวะ หายเพราะถากยาเพราะเราจับจ่อด้วยได้ออกกำลังนะ
อืม
อยู่บ้านเราก็ไม่ได้เล่นเบลเล่นอะไรเราไม่ได้เล่นนะ
อืมอืม
ขี้เกียจจะไปทำอะไรชอบกินก็นอน
เขาบอกว่าเฮ้ยอีดานี่มือกูกำได้เหยียดได้ว่ะกูไม่โกหกนะเนี่ย <laughs> ไปขับไปกลับไปก็ขับรถก็คุยกัน
อ่า อ่า
บอกจริงเปล่าวะเราก็
เสร็จแล้วก็มานั่งบำบัดอาจารย์เรียกคนอื่น
จริงเลย